วันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีร่วมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานด้านต่างๆของมูลนิธิโครงการหลวงรวมทั้งพิจารณากรอบงบประมาณสำหรับการจัดหาเมล็ดพันธุ์พืชผักและสมุนไพรเพื่อส่งเสริมแก่เกษตรกรในพื้นที่สถานีวิจัยสถานีเกษตรหลวงและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทั้ง สามสิบเก้า แห่งในเขต เจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ปีที่ผ่านมาสามารถผลิตผักและสมุนไพรได้ในปริมาณกว่า สิบห้า ล้านกิโลกรัมสร้างอาชีพแก่เกษตรกรสมาชิกโครงการหลวงมากถึง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเพิ่มการจัดหาเมล็ดพันธุ์พืชผักและสมุนไพรในการส่งเสริมแก่เกษตรกรเนื่องจากมีแนวโน้มความต้องการตลาดผักสมุนไพรเพิ่มขึ้น โดยผลิตผลเหล่านี้ได้มีจำหน่ายในร้านมูลนิธิโครงการหลวงและซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ต่อมาองคมนตรีไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินงานภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาพื้นที่โครงการหลวงระยะ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อย่างต่อเนื่อง โดยเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการวิจัยและพัฒนาพืชเขตหนาวและการประมงบนพื้นที่สูง โดยในปีที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานด้านงานวิจัยไม้ผลไม้ดอกพืชผักพืชเครื่องดื่มและกัญชงดำเนินการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย จี เอ พี และเกษตรอินทรีย์รวมทั้งส่งเสริมการผลิตปุ๋ยหมักจากหญ้าเนเปียทดแทนการผลิตจากกากไบโอแก๊ส จากนั้นองคมนตรีไปติดตามความก้าวหน้าการติดตั้งระบบทำความเย็นของหน่วยวิจัยประมงพื้นที่สูงเพื่อใช้ในการเตรียมแม่พันธุ์สำหรับเพาะพันธุ์ปลาเรนโบว์เทราต์โดยทำให้อุณหภูมิน้ำต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะพันธุ์ทำให้ไข่ที่ได้จากการเพาะขยายพันธุ์มีคุณภาพยิ่งขึ้นโดยบ่อที่ติดตั้งระบบทำความเย็นใหม่นี้มีแม่พันธุ์ปลาเรนโบว์เทราต์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวมีระยะเวลาการเพาะเลี้ยง เก้าสิบ วันก่อนนำออกไปเลี้ยงอนุบาลในบ่ออนุบาลน้ำที่เหมาะสมจากน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกสิริภูมิปลาเรนโบว์เทราต์ที่พร้อมจำหน่ายมีอายุ เก้า เดือนมีน้ำหนักโดยประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กรัมต่อตัว